สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ <laughs> นะครับ มื้อนี้เซลกาจะพามาเบิ่งรถอัดฟางนะครับ HB130 นะครับ รุ่นแรกแรกๆเลยนะครับ สมัยตะกี้ซื้ออยู่ 385,000 บาทนะครับ มาตรฐาน ซุมื้อนี้ 135 136 ขึ้นเป็น 445,000 แล้วนะครับ ขึ้นอย่างเดียว <laughs> ลดแต่ชื่อนะครับ เพิ่นใส่เสือก บ่เป็นตาช้างนะครับ ช้างอยู่ แต่ว่าช้างบินนะครับ กลับหัวกลับหางนี่แบบนี้ นี่นะครับ มัดดีบ่ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ นี่ โอ้ มาตรฐานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ ว่ามันมัดดีบ่ อันนี้เซลกาไปซื้อมานะครับ กระสอบละ 4,550 นะครับ ถ้าซื้อห้าสอบขึ้นไป อ้ายเพิ่นให้อยู่ 4,500 เพิ่นว่านะครับ ซื้อมาแต่ช่างแจ็คนะครับ พี่แจ็ค แจ็คโรงกลึงนะครับ อยู่อำเภอเลาเสือโก้กนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เลาเสือโก้กนะครับ อ้ายเพิ่น โอ้ มาตรฐานเด้ บริการดีเอง บริการดี บริการดีแฮงนะครับ เป็นกันเอง นี่นะครับ มัดดีบ่ เพียงกันมับเลยนะครับ เบิ่งส้นเสือก ร้านเพิ่นนะครับ ร้านเพิ่นถ้าเฮาออกไปจากในเมืองอุบลนะครับ ก่อนฮอดมันจะมีซอยอยู่ซ้ายมือก่อนฮอด ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. อำเภอเลาเสือโก้กนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย แนมไปก็เห็นเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วอยู่ประมาณ 20 เมตร 30 เมตรนี่ละ ก็สิพ้อโรงกลึงเพิ่นนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ซื้อได้หลายแล้วลดให้หลายนะครับ <laughs> นี่เซลกาไปเอานำเพิ่นมาสอบที่สองแล้วนะครับ แต่ว่าบ่มีเงินซื้อหลายคือเพิ่น ซื้อเทื่อละสอบนะครับ <laughs> ผู้ใดมีเงินทุนหลายๆนะครับ ไปซื้อมาเทื่อละห้ากระสอบสิอ้ายเพิ่นให้อยู่ 4,500 เพิ่นว่านะครับ มาตรฐาน เขาท่าปานเรือ 7 ปี 6 ปี 7 ปีเลยครับนี่ รถพ่อเซลกานี่แหละนะครับ เปลี่ยนลูกปืนทุกปีนะครับ ปีนี้บ่ได้เปลี่ยนบูช เปลี่ยนแต่ลูกปืนนะครับ เช็คโซ่ เช็คหยังครับ ตรง โอ้ ก่อนคือตรงดีแต่ว่าเราตั้งแนวใดของเราอะ <laughs> เฟืองงามนะครับ เฟืองงาม เฟืองข้าวเจ้าเส้นน้อยๆ มันยังลมอยู่นะครับ อยู่ทางนี้เพิ่นอัดก้อนละ 12 บาท ก้อนละ 12 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถอัดฟางพร้อมรถแทรกเตอร์นะครับ โปรเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม ซื้อพร้อมแทรกเตอร์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ งวดก็สิตกห่วย 200,000 อยู่เด้ <laughs> กับ LC 018 SP นะครับ 201,000 เอ้ย 207,000 เท่าใดนี่ละนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า เอาไปอัดเฟืองซะก่อนปีนี้ ปีหน้าอัดเฟืองแล้วก็จังเอามาจ่ายค่างวดนะครับ แต่ว่า 4028 นี่ค่างวดสิแพงขึ้นมาอีกแน่นะครับ <laughs> รถมีพร้อมนะครับ 4028 ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้นะครับ เอาอีกจักรอบจักคล้องเบิงนะครับ เผาปั่นมันกับเผาแตงนะครับ <laughs> เผาแตง แต่งเอานะครับบ่ทนซื้อของเพิ่นดอกของเพิ่นแพงแห้งครับตัวละหลายหมื่น ตัวนี้เฮ็ดเบิด2,000 กว่าบาทนะครับ ใส่มา2 ปี 3 ปีแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับบ่มีปัญหาหยังบ่แต่ดูอาจจะระบีนะครับ ที่จริงใส่กับ40แรงมันจะประหยัดน้ำมันกว่านี้อยู่นะครับ กับ50แรงมันก็จะกินน้ำมันเนี่ยจักหน่อย แต่ว่ากำลังมันก็จะได้กว่า 40 อยู่นะครับ มัดดีอยู่เด้ครับ เชือกยี่ห้อนี้นะครับ โอ้ยเซลกาบ่มีเบอร์โทรละอายเล่านะครับ มีแต่ Facebook เพิ่นนะครับ แต่ว่าเสือกเพิ่นบ่ขาดหรอกครับมื้อเช้าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวผมกำลังสั่งมาอีก60สอบว่าซั่นนะครับผู้ใดอยากได้หลายๆไปเหมาเอาเลย 60สอบนี่6คนไปซื้อ12คนไปซื้อเนาะผู้ละ5สอบเบิดเด้ครับอันนี้ <laughs> เหลือนำเพิ่นกับประมาณ10นี่แหละครับ ถึงบ่บุล่ะเซลกาไปเอามาสอบหนึ่งมื้อเช้านี้นะครับมาตรฐาน นี่เอาพอหอมปากหอมคอนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้สนใจนะครับก็จังโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ เอาแต่รถก็ได้เอาพร้อมเครื่องอัดเฟืองก็ได้นะครับ รถมีพร้อมมาตรฐานนะครับ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ